สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม ปี 2022 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 2 อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะ PSV ไอนด์โฮเฟนไป 1-0 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่ 1 ก็เป็นอาร์เซนอลแข่ง 4 นัดมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็น PSV ไอนด์โฮเฟนแข่ง 4 นัดมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นโบโดกลิมแข่ง 4 นัดมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็น FC ซูริกแข่ง 4 นัดก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 12 ฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 3-0 และเลสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะลีดยูไนเต็ดไป 2-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ฟูแล่มก็อยู่ที่ 9 แข่ง 11 นัดมีอยู่ 15 คะแนนลีดยูไนเต็ดอยู่ที่ 16 แข่ง 10 นัดมีอยู่ 9 คะแนนแอสตันวิลล่าอยู่ที่ 17 แข่ง 11 นัดมีอยู่ 9 คะแนน และเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 19 แข่ง 11 นัดก็มีอยู่ 8 คะแนนนะครับ และเราไปดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 10 อัลเมเรียเอาชนะคิโรนา3-2 โอซาซูนาเอาชนะเอสปันยอล1-0 และบาร์เซโลนาก็เอาชนะบียาร์เรอัลไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 28 คะแนน ที่ 2 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 25 คะแนน ที่ 3 เป็นเรอัลโซเซดาดมีอยู่ 22 คะแนน ที่ 4 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 5 เป็นเรอัลเบติสมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 6 เป็นแอตเลติกบิลเบาก็มีอยู่ 18 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นคิโรนามีอยู่ 8 คะแนน ที่ 19 เป็นคาดิสมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 20 เป็นเอลเช่ก็มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่ 2 เครโมเนเซ่เอาชนะโมเดนา4-2 ซัมโดเรียเสมอกับอัสโคลีในเวลา 120 นาที 2-2 ดวลจุดโทษก็เป็นซัมโดเรียที่เอาชนะอัสโคลีไป 9 ประตูต่อ 8 และโบโลญญาก็เอาชนะกายาลีไป 1-0 นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ